วันนี้นะครับวันนี้ติดตั้งตัวนี้เป็น Toyota Sienta นะครับ ตัวนี้มาติดตั้งเป็นจอตรงรุ่น Android นะครับ เป็นจอ สิบ นิ้วใหญ่ ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ สิบ นิ้ว ก็จอก็ จะ built-in ไปกับตัวรถเลยนะครับ ก็จะมีโผล่ขึ้นมาด้านหลังนิดหนึ่ง ความสูงขึ้นมา ครับ ก็ได้จอ จอหน้าเต็มทั้งหมดนะครับ เป็นจอหน้าเต็มทั้งหมด ตัวแอร์นี้ก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่เก่า อ่านี้ก็สามารถเล่นสองจอได้นะครับ อย่างไหลลื่น อ่าอย่างเราเล่นจะจะเล่น Google Map อ่า Google Map ไว้นี้แล้วก็ฝั่งนี้เราจะ ดูหนังดูทีวีตามไปด้วย ก็สามารถอ่า เล่นสองจอได้นะครับผม ครับ ก็แชร์ hotspot ให้เขานะครับ ผมก็ อ่าเล่นได้เลย ครับผมหรือว่าจะฟังเพลง ครับผม ก็ตัวนี้มาเป็น แรมหกสิบสี่นะครับ
Just like I'd never gone, I knew the song.
ครับ ถือว่าใช้งานคุ้มนะครับ แอปทั้งหมดก็มีให้ ทั้งหมด
Bonita, and let the samba play.
หน้าจอเต็ม Equalizer ก็มีครบนะครับ ภาพคมชัดนะครับ สีสวย ไหลลื่นนะครับ ดูมุมมองหลายๆมุมมองนะครับ ก็บิวอินตัวนี้ก็บิวมาเก็บขอบให้เนียนๆครับ ตัวนี้เป็น สิบ นิ้วนะครับ ถือว่าใหญ่สุดและในตัว Toyota Sienta นะครับ ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ ก็สามารถดูได้สำหรับนั่งด้านหลังนะครับ ก็ดูมาจะได้ดูถนัดนะครับ คนที่ด้านด้านหลัง ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถสั่งติดตั้งได้นะครับ ก็ลากันด้วยตัวนี้เป็นตัว Toyota Sienta นะครับผม ครับ สวัสดีครับ